สวัสดีเพื่อนๆเหล่า7บาปด้วยนะครับ วันนี้จะมีกิจกรรมอัปเดตฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับผมมีตัวละครมาใหม่นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาลองสูตรนะครับผมเป็นสูตรสุ่มอัศวินให้ระดับ SSR นะครับผม มีทั้งหมด 7 สูตรเลยที่ผมรวบรวมมานะผมจะพาไปดูสูตรแรกเลยครับ สูตรแรกนะครับ กดไปที่สุ่มเลย สูตรแรกเราต้องการตัวนี้นะ ที่เราต้องการนี่วันนี้ผมจะมาสุ่มตู้นี้ครับ เป็นตู้ใหม่นะที่ต้องการเลยก็คือดัสลอตเบนนะครับผม ที่ใครๆก็น่าจะอยากได้เหมือนผมเนาะ สูตรแรกนะครับจะเป็นสุ่มตัวอะไรก่อนก็ได้ครับ1ครั้งแล้วค่อยไปกดสุ่มนะครับ ผมก็จะสุ่ม ตัวนี้ละกัน นี่ สุ่มไปเลย1ครั้ง สุ่มไปก่อนครับเหมือนแบบทิ้งดวงไปก่อนแล้วเราค่อยไปกดสุ่ม โอ้โห ท้องฟ้ามืดมน นี่ครับเสร็จแล้วเราไปสุ่มได้เลย ลองเลื่อนกลับไปนะ นี่
案外大罪が戒めを打つ時だ。
กดไปเลย ปุ๊บ มาลูกพ่อ ท้องฟ้าส่องประกายมา มุบหมูท้องฟ้าสดใสตาเปลี่ยนแสง แปลงร่าง ถือว่ามีลุ้นนะ เป็นไงล่ะครับสูตรแรกก็โดนไปเลย รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับผม เอาละ มาแล้ว พร้อมสวนโอ้โหสีทอง แต่ไม่ต้องห่วงครับได้ชัวร์ เห็นไหมครับ ถ้าเราสวนนี่ยังไงก็ได้ครับอย่างน้อย1ตัว โอ้โหจะมาเลยหรือเปล่าลูกพ่อ ตัวที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เนาะ ประมาณ7 8 9 2โอ้โหไซมอน นะครับเราไปลุ้นกัน ไม่ใช่ ถึงวะเนี่ย มาอ๋อยังใจเย็น มุบ ปุ๊บโอ้โห bye bye เลยไอ โกเทอร์ โอ้โห จบ สูตรแรกก็ถือว่าตามคอนเซ็ปต์นะครับสุ่มให้ได้ SSR ถือว่าผ่านนะสูตรแรก ต่อไปไปที่บทที่สูตรที่2เลยครับ โหเสียดายไม่ดัดลอตเวนนะ สูตรที่2นะครับเราจะกลับไปที่โรงเตี๊ยมก่อนนะ แล้วเราไปกดนี่เวอร์ แล้วเราจะไปนี่ครับ ที่นี่เลย เขาวงกตที่พังทลายครับผมเข้าไปเลย นี่สูตรรวบรวมมาเลยนะผม คัดกรองมาอย่างดีเราจะเป็นอลิซาเบธครับเราเดินตรงไป ตรงไม่สุดเลยครับมันจะเป็นหมอก ปุ๊บเรากดสุ่มเลย ปุ๊บ มาลูกพ่อ ปุ๊บ ท้องฟ้าเป็นไงมืดครึ้มแปลงร่างไหมไม่แปลง ถือกิ่งไม้นี่สวนเรียบร้อยครับโอ้โห เราไปสูตรต่อไปกันเลยดีกว่า <laughs> สูตรนี้ไม่ work <laughs> โอ้โห เกินไป สูตรต่อไปนะครับผมจะไปลงเตรียมเหมือนเดิมนะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเข้ามาที่อีเวนต์นะผม ประกาศนะ แล้วก็ เป็นกิจกรรมไหนที่เราต้องการนะ อย่างผมต้องการ Lost Way น่าจะอันนี้ ปุ๊บ ไปเลย Lost Way นี่ถือเป็นตัวละครที่ดีนะครับติด tier SS เลยมา มืดอีกแล้ว ไม่แปลงร่างแต่มีหมูนะครับ สวนไหมปุ๊บปุ๊บ ไม่สวน ต้องโลเป็นตอนตะวัน ขอเหอะลูกพ่อ เร็ว โอ้โหสีทอง ข้ามเลย โอ้โหทองอย่างเยอะ ทองกี่วะเนี่ย ทอง7โอ้โห อะไรครับเนี่ยจะออกมาตัวเดียวไม่ได้นะเพื่อนๆสูตรต่อไปเลยครับ สูตรที่4แล้วใช่ไหมโอเคมานี่เลยกดอัศวินและตัวที่ต้องการเหมือนเดิม เราต้องการนี่ตัวนี้ ช่องทางลับไป สุ่มอีกรอบนึง ถ้าเพื่อนๆมีสูตรอยากให้ผมลอง เปิดก็ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ ปุ๊บ โอ้โหท้องฟ้าไม่เปล่งสี ไม่มีแสงอะไรทั้งนั้น เอื้อกันอีกแล้ว โอ้โห ทอง3ถามจริงนี่สูตรอะไรเนี่ย <laughs> สูตรต่อไปนะผม จะเป็นสูตร กดที่หน้าตัวละครนะครับ ให้ครบ8ครั้งเลข8ถือเป็นเลขนำโชคของประเทศเกาหลีนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่า ผมก็ดูมานะกดไปเลย8ครั้ง
大罪が戒めを打つ。
2 3
大罪が戒めを打つ。
4 5
大罪が戒めを打つ。
6 7
大罪が戒めを打つ時だ。
8 จำเสียงดัดรับด้วยไหมครับ ปุ๊บ มาแล้วยังไงรอบนี้ โอ้โหมีหมู ท้องฟ้ามีใส่ลูกมีพระอาทิตย์โอ้โหแปลงร่าง สูตรนี้ โบ๊ะบะมากครับ สวนไปหนึ่งที รู้เรื่องกับเรื่องแตกนะครับผมเป็นไง สูตรนี้จำไว้นะครับกดไปที่หน้าตู้8ครั้งนะครับเป็นเลขมงคลนะ มา บุบเข้าให้ เฮ้ยตอนสวนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามี ป่ามาช่วย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเลยนะครับผมไม่เคยเลยในไอดีผม ไป ระเบิดมาลูกพ่อ3ตัวโอ้โห2ตัว2ตัวก็โอเค โอ้โหตัวแรกเลยเหรอ บุ๊บ โอ้โหอลิส สัตว์เอ้ย มาติดๆกันแบบนี้หัวมึงต้องมาแล้ว ป่า โอ้โหป่าก็ดีครับแต่ก็ นะ โอ้โห โอเคครับผมสุดยอดแล้ว สูตรนี้ใช้ได้นะครับผม ก็ต่อไปเป็นสูตรที่6นะครับ สูตรที่6นี้เป็นสูตรที่ผมเคยใช้แล้วได้ ดัดมันฟ้ามานั้นน่ะ นี่เลยกดไปที่ quest แล้วกดบทที่1ครับ เริ่มเลยอันไหนก็ได้ครับจะเป็น ระดับอุปกรณ์ไหนก็ได้กดไปเลยกดไปทันที แต่สูตรนี้ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะแบบจะปล่อยมันฟาร์มไปนะ8ครั้ง นี่เลย ตาม quest นะครับแล้วก็จะกด auto ไป ฟาร์มไปเลย8ครั้ง โอเคแล้วก็ ปล่อยไปครับ ก็ฟาร์มยาวๆนะครับแต่ผมจะกอให้นะ ร้อยนะครับครบ8รอบเรียบร้อย แล้วกดตกลงเลย ไปสุ่มกันเลย บอสใหม่เลยเนี่ย ยังไม่ได้ไปดูเลย ไป อย่ารอช้า ต้องมาแหละสูตรที่6แล้วนะ หมู โอ้โหมืดตึ๊ด ส่วนไป เอื้อ เป็นเหมือนเดิม ไปครับสุดท้ายละสูตรที่7ก็คือ กดสุ่มไปเลย จนกว่าจะได้ครับ มาเชียวละสูตรนี้ โบะเข้าให้ ลอดเวน เอเวน หมู ถือดาบว่ะ สวน โอ้โหมาจริงด้วยดัดทันฟ้า ไปอีก ปุ๊บ ท้องฟ้าโอ้โหสดใส โอ้โห ดาบนี้ผมบอกเลยอ่อนจัด ใจคอไม่ดีเลย นี่อย่าไปสุ่ม ใช้สูตรหนึ่งใหม่ ที่เราได้นะสุ่มตัวอะไรก็ได้ก่อนหนึ่งครั้ง ผมสุ่มนี่เลย เดินอาพาร์ท2เขาบอกว่าเดลิเข้าแล้วนี่นี่ไงผมยังไม่มีเลย จัดไป ขอให้ได้เถอะ โอ้โหท้องฟ้ามืดตึ๊ดโอ้โหแปลงร่าง มันการันตีอยู่แล้วนะเอเดนานี่
今度こそケリをつける。エンタントセレブレーション。
เดลี่เหอะอยากได้ ลิลิแดง
死んで当然だ。
โอ้โหเอทาราซ่า แดงด้วยยังไม่มีเลย แล้วกลับไปสุ่มตู้เดิม
案外大罪が戒めを打つ時だ。
ไป สูตรนี้รอบแรกได้ผลนะรอบนี้ไม่รู้ได้ผลป่ะ โอ้โห ตาแดงแล้ว โอ้โห กระเด็น ถามจริง มันไม่ได้จริงๆเหรอ ปวดหัวเลย คนอื่นเขาได้กันโบบะโบบะเลยนะ สูตรสคริปต์ดีกว่าบุ๊บ โอ้โห สูตรสุดท้ายนะครับสูตรสคริปต์ อันนี้คืออะไรอ่ะได้เลยเหรอ อ๋อ อันนี้คือได้ผมได้แล้วเหรอ หรือว่าให้ดูเฉยๆอะ ได้ยังอ่ะ เอ้า ได้เฉย โอ้ ครบนะครับผมสูตรทั้ง7สูตรและสูตรสุดท้ายสูตรสคริปต์ สูตรที่8มี8สูตรนะครับเข้าไป3สูตรนะ สูตรที่โดนก็คือสูตรแรกก็คือสุ่มตัวอะไรก็ได้ก่อน1ครั้งนะสุ่มเลย สูตรที่2กดที่หน้าตู้นะครับ8ครั้งเลขมงคลแล้วก็สุ่ม สูตรสุดท้ายเป็นสูตรสคริปต์ แล้วก็ได้เลยแต่น่าจะได้แบบ มันการันตีเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆเหล่า7บาปอยากให้สุ่มอีก ก็พิมพ์ในใต้คอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ